สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของ Matchday นะครับ ในรอบนี้ก็จะมี Matchday ของทางญี่ปุ่นมาให้เราเล่นนะครับ ก่อนที่จะเล่น Matchday ของทางญี่ปุ่นก็ต้องมีการย้าย วี พี เอ็น ก่อนเนาะ ใครที่ไม่เคยย้าย วี พี เอ็น ลิงก์คลิปสอนย้าย วี พี เอ็น อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ในส่วนของ Matchday ของญี่ปุ่นรอบนี้ก็มีมาให้เล่นแค่อันเดียวเนาะ ในตัวนี้สามารถเล่นได้ถึง สามทุ่มของวันอังคารที่จะถึงนี้ หรือว่าวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ในส่วนของรางวัลถ้าเราเล่นได้ถึง หนึ่งพัน คะแนนเราก็จะได้ ห้าร้อย eFootball Point นะครับ และถ้าเราเล่นถึง ห้าพันห้าร้อย คะแนนเราก็จะได้ หนึ่งร้อย เหรียญ MyClub Coin นะครับ แต่อย่าลืมปั้นเรตติ้งให้ถึง เก้าร้อย ด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Matchday ที่เราเล่นกันประจำนะครับ สองอันนี้ในส่วนของรางวัลก็คือ ถ้าเราเล่นได้ หนึ่งร้อย คะแนนก็จะได้ สองร้อย eFootball Point และถ้าเราเล่นถึง ห้าพันห้าร้อย คะแนนก็จะได้ หนึ่งร้อย เหรียญ MyClub Coin นะครับ สองอันนี้ในส่วนของรางวัลก็เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นได้ถึง สามทุ่มของวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ หรือ สามทุ่มของวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้นั่นเองครับ Matchday ทั้งหมดนี้ถ้าเราเล่นครบตามคะแนนที่เขากำหนดเราก็จะได้ เก้าร้อย eFootball Point และ สามร้อย เหรียญ MyClub Coin เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการร่วมกิจกรรมนะครับ ในการร่วมกิจกรรมนี้ไม่ต้องเชื่อมต่อ วี พี เอ็น นะครับ แล้วก็ขอย้ำกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ การร่วมกิจกรรมในเกมนี้ต้องกดลิงก์ที่อยู่ในตัวเกมเท่านั้นนะครับ ห้ามไปกดลิงก์ที่อยู่ด้านนอกนะครับ เป็นลิงก์ปลอมนะครับ ช่วงนี้ลิงก์ปลอมระบาดมากเลยนะครับ ต้องกดลิงก์ที่อยู่ในตัวเกมเท่านั้นเนาะ ในส่วนของกิจกรรมนี้หลายๆคนก็น่าจะร่วมกิจกรรมมาบ้างแล้วนะครับ ในกิจกรรมนี้เขาก็จะให้เราโหวตว่ากลุ่มไหนจะได้คะแนนสูงสุดในแต่ละสัปดาห์ของโคนามิคัพนั่นเองนะครับ ก็คือคะแนนจากการเล่น Matchday ของทุกๆคนนั่นเองครับ การร่วมกิจกรรมก็ง่ายๆเลยนะครับ กดเข้าไปตรงกล่องจดหมายนี้นะครับ และเลื่อนหาคำว่า Konami International Cup Ready The Winner Campaign ครับ พอกดเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าในกิจกรรมนี้เขาสามารถให้เราโหวตได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ แต่จะได้รับรางวัลจริงๆวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะครับ ไม่ได้รับทันทีเนาะ ถ้าเราทายถูกกลุ่มแล้วก็จะได้ หนึ่งพัน eFootball Point ถ้าเราทายผิดแล้วก็จะได้แค่ หนึ่งร้อย eFootball Point นะครับ ต่อมาก็คือให้เรากดคำว่า Vote Here ตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ก็ให้เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นคำว่า Login to my Konami นะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้เนาะ พอกดเข้ามาแล้วมาถึงตรงนี้เขาก็จะให้เราใส่อีเมลและรหัสผ่านที่เราเชื่อมต่อไว้กับเกมนะครับ พอเรากรอกอีเมลและรหัสเสร็จแล้วก็ให้เรากดล็อกอินนะครับ พอเรากดล็อกอินเสร็จแล้วมาถึงหน้านี้เลื่อนลงมาเราก็จะเห็นกลุ่มที่เขาจะให้เราเลือกโหวตนะครับ ในรอบนี้ผมก็จะเลือกเป็นกลุ่ม B นะครับ พอเราเลือกกลุ่มที่เราต้องการจะโหวตแล้วให้เรามากดคำนี้ครับ พอกดแล้วก็จะมาถึงในหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นมีตัวหนังสือกรอบเขียวๆขึ้นมานะครับ แปลว่าเราได้ทำการโหวตเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็รอแค่วันที่ ยี่สิบหก นะครับ ว่าเราจะได้ หนึ่งพัน eFootball Point หรือว่า หนึ่งร้อย eFootball Point นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ